เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง รู้ว่าอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ฝน มาแล้วกินข้าวด้วยกัน <laughs> วันนี้เสนอเมนูกะเพรา รวมนี่ได้จานใหญ่เลยนะกะเพรารวม แล้วก็ไข่ต้ม ผักต้มเมนูโปรด เดี๋ยวปลาทอดก่อน ปลาทอดจะเหลือ ปลาทอดจะเหลือหิวข้าวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มื้อ เช้า 10:30 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะคะ ฝากข้อจงข้อใจให้กันบ้างนะ มาแล้ว สวัสดีทุกๆท่านเลย เดี๋ยวไปเอาปลาทอดกันแป๊บหนึ่งปลาหมอ เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำเดี๋ยวจะนั่งดูแบบช่องสักหน่อยนึงพัฒนาตัวเองอีกสักนิดนึง เข้ามาแล้วก็คุยเล่นกันได้นะ กินข้าว วันนี้ไม่ค่อยดีเลยไม่สบาย เดี๋ยวปลาทอดกันแป๊บนึง นี่ปลาหมอทอดกับ พริกซอยหอมที่กินไว้เมื่อวาน <laughs> กินข้าวกันเด้อนี่ทุกคน เราก็จะมากินข้าวกัน ปลาหมอทอดใช่ไหม นี่เอาใส่รวมกันไปกับถั่วฝักยาว ปั๊บเพราะว่าเราจะเอาจาน ไว้ใส่ไข่ต้ม เปลือกไข่ บอกว่าจะศึกษางานสักพัก กินไข่ต้มชอบกินเขาบอกว่ากินไข่ต้มวันละใบสองใบ ช่วยลดไขมันก็คือแบบจะดีอะกินไข่ต้มอะลูกชายก็ชอบกินไข่ต้มกินกับมาม่ายังต้องใส่ไข่ต้มเลย กินไข่ก็ดีเหมือนกันนะ อร่อยสุด ปอกไข่ก่อน กับข้าวน่ากิน <laughs> นี่ เราผัดกะเพราเราใส่กุ้งด้วยเย็นนี้เราก็กินนี่แหละง่ายๆ ทำทิ้งกินได้แบบ ได้ทั้งวันอะทำมือนึงอะ ข้อดีของการที่เราทำกับข้าวกินเองนะเรานึกอยากใส่อะไรเราก็ใส่เข้าไปเลย นี่ปึ๊บ ไข่ต้ม ใส่พริกซอยหอมซอยกระเทียม นี่เลย นี่เป็นตาแซบสวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะคะ ชอบมาก สิ่งที่หนูชอบนะหนูชอบกินผัก พริกซอยหอม บวบต้ม เพิ่งเก็บจากต้นมาสดๆร้อนๆเลย หวาน หนูชอบกินมากเลยคือลูกฟักทองอ่อนต้ม กินกับแบบกับข้าวแบบนี้อร่อย แล้วก็ ยอดฟักทอง มากินด้วยกัน วันนี้อยู่ไหนคะ ท่านใดผ่านมาแล้วก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะคะทุกๆท่านกดติดตามกันไว้ได้นะ ฝากข้อจงข้อใจให้กันบ้างนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วน่ารักจังเลย แต่งรูปเผื่ออีกนะ <laughs> ถ้าว่างก็เข้าไปดูรูปแล้วก็แต่งเผื่อด้วยนะ <laughs> เราจะได้ไม่ต้องแต่งเอง <laughs> สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะสวยทุกรูปเลย ขอบคุณมากๆถูกใจถูกใจ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะเข้ามาแล้วก็กดติดตามกันไว้ได้นะจ๊ะอยู่แหลมรัง เอาปลามาฝากด้วย <laughs> แถวนั้นน้ำท่วมไหมคะคุณพี่ พี่ต้องเข้าไปดูก๊อป ดูอ่ะ สวัสดีผู้รับชม142ท่านนะคะ กดติดตามกันไม่ได้นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆท่านเลยเข้ามาพูดคุยกันได้ถ้าหนูว่างหนูก็ตอบ โอ้แหลมนังไม่ท่วม รวยปลาไหมเพ่ <laughs> เอาปลามาฝากบ้าง <laughs> มากินด้วยกันค่ะ หนูชอบกินมากเลยเนี่ย ได้ ลูกฟักทองอ่อน หวาน เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้เลยจากต้น ตีเนียนขี่รถไฟฟ้าผ่าน <laughs> พอเจ้าของเผือปุ๊บรีบเดิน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 เลย <laughs> หนูชอบกินลูกฟักทองอ่อน ฝากข้อจงข้อใจเปิดค่าการมองเห็นให้กันบ้างนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ แซ่บ ไก่ขึ้น ที่บ้านหนูก็น้ำไม่ท่วมหรอกเขาท่วมกันแถวไผ่ละโพ แต่บ้านหนูอยู่ดงเสืองอยู่ใกล้ๆวัดอยู่ใกล้ๆโรงเรียนน้ำไม่ท่วม ไม่มีน้ำพริกกันดิเนี่ยหนูก็เลยทำพริกซอยหอม ไม่ได้ตำน้ำพริกแล้วก็ไม่ได้ซื้อด้วยแต่แค่นี้ก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็อิ่มแล้ว กินแค่แบบเพื่ออยู่รอด <laughs> หนูชอบกินมากเลยนะแต่หนูปลูกไม่เคยเป็นเลยฟักทองอ่ะ เขาปลูกฟักทองได้มันมาก ชอบ ชอบกินลูกฟักทองอ่อนแบบนี้แหละ กับยอดฟักทองอร่อยมาก ใช่ ถ้ากินกับน้ำพริกจะอร่อยมากเลย เหมือนแบบหนูจะเป็นไข้แล้ว สงสัยต้องออกไปซื้อยามากินแล้วก็นอนแน่ๆเลย เหมือนร้อนตัวบุบบุบบุบวาบ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กันบ้างนะคะเปิดค่าการมองเห็นให้กันหน่อย เก็บสดๆทุกอย่าง แซ่บหลาย กินผักเก่งมาก <coughs> หวานมันกรอบ ข้อเสียของการเป็นโสดก็คือเวลาเป็นไข้ไม่มีใครดู <laughs> สงสัยเราต้องรีบหาแฟนแล้วแหละ เป็นไข้ไม่มีใครห่วงเลย <laughs> ไม่มีคนดูเลย ต้องออกไปซื้อยามากิน แล้วก็นอนตักตื่น จะกินกะเพราบ้าง ใส่เนื้อไก่ด้วย แล้วก็ <coughs> ใส่กุ้ง ใส่หมู ใส่ทุกอย่าง อร่อย <coughs> ยังไม่ทันอิ่มเลยเลยแหละ ข้อเสียของการเป็นโสด เวลาเป็นไข้ก็ไม่มีคนดู แถมยังต้องนั่งกินข้าวคนเดียวด้วย ต้องรีบหา รีบหาดีกว่ามั้ง น่าจะดี ชักจะไม่ภูมิใจกับการเป็นโสดแบบนี้ละ <laughs> เปิดรับสมัครแฟน ด่วน หาคนดูแลยามป่วยไข้ <laughs> หาเพื่อนนั่งกินข้าวหาคู่คิด <laughs> ยำยำหาคนรู้ใจ ตอนนี้ชักอยากมีคนรู้ใจแล้วแหละ ตอนนี้อยากได้แฟนแล้วแหละ ใครสนใจรับสมัคร ทักเข้ามาได้นะ <laughs> อร่อยคนละแบบกับไข่ต้ม อย่างเงี้ยร้องเพลงไม่ได้แน่ <laughs> อย่างนี้ไลฟ์ร้องเพลงไม่ได้ ต้องนั่งทำงานอย่างเดียว ใกล้อิ่มแล้วใกล้อิ่มแล้ว <coughs> อิ่มแล้วทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะ เหมือนจะไข้ไปอาบน้ำดีกว่าน้องฝ่ายต้องไปซื้อยามากินแล้วก็นอน พัก น่าจะทำงานไม่ไหวแล้ว